เมียฝรั่งอุดฟันซี่เดียวเกือบหมื่นแถมปากเบี้ยว ด้วยแหละทุกคน ปากเบี้ยวไหมปากเบี้ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์ก ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกได้ไหม ดูปากป้าโมนานะคะ ตอนนี้ป้าโมนาปากเบี้ยวนะ ปากเบี้ยวไหม สังเกตนะ ปากเบี้ยวนะคะ นี่ ตรงเนี้ย ยังไม่มีความรู้สึกนะคะ เพราะว่า โดนยาชามา ป้าโมนาจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง เพิ่งออกจาก คลินิกมานะคะ หมอนัดแปดโมง ป้าโมนามาถึงแปดเอ่อเจ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ หลังจากประมาณแปดโมงเจ็ดนาที หมอก็เรียกเข้าไปในห้อง ทุกครั้งจะเคย ทุกครั้งจะเคยเดินตรงไป แล้วก็อยู่อ่าห้องท้ายสุดขวามือ ห้องนั้นนะคะ แต่รอบนี้เป็นห้องแรกอยู่ซ้ายมือ พอเข้าไปหมอเขาก็แนะนำเขาก็บอกว่าวันนี้เราใช้ห้องนี้นะอะไรเงี้ย เออเราก็ว่าโอเคนะคะอ่า ก่อนที่เขาจะอ่า อ่าป้าโมนาก็นอนนะคะ ถอดแว่นออกอะไรออกนะคะเขาก็คุยชวนคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็ถามเธอทำงานมาหรือยังอะไรเงี้ย ฉันบอกว่าทำงานมาแล้ว แล้วก็หลังจากเสร็จจากเธอเนี่ยฉันก็จะไปทำงานต่อนะคะ ป้าโมนาก็บอกอย่างนี้ คราวนี้ป้าโมนาก็เลยบอกว่า เอ่อก่อนที่ก่อนที่พวกคุณเขามีสองคนรอบนี้มีสองคนทุกครั้งมีแค่คนเดียว ปากเบี้ยวทุกคน ทุกครั้งมีแค่คนเดียว รอบนี้มีสองคนนะคะ ฉันก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวก่อนนะ หลังจากที่ทำฟันแล้ว ฉันอาจจะพูดไม่ได้ คือ เอ่อพูดพูดไม่ได้อะไรเงี้ย ตอนนี้ฉันขอพูดก่อนนี่ปากหวานพี่น้องนะคะ ป้าโมนาก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันขอขอบคุณนะ โมนาก็เอามืออีกข้างหนึ่งไปสะกิดหมออีกคนนึงนะคะ แต่คนเนี้ยคือคนข้างๆนึงอาจจะเป็นผู้ช่วยนะคะ คนที่ทำให้โมนาคือหมอนะคะ คราวนี้เราก็บอกขอขอบคุณนะที่เธอทำฟันให้ฉันดีมาก แล้วก็ดีทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่ก่อนอ่ะฉันเป็นคนที่มีอคติกับหมอฟันของที่นี่ ฉันจะเก็บฟันของฉันไปทำที่เมืองไทยอย่างเดียวนะคะหนึ่งราคา ราคาโอเค แล้วเวลา เวลาในการทำของประเทศไทยคือเป็นเวลาทำที่ประมาณ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีประเทศไทยขุดหินปูนนะคะ แต่ที่นี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะเนาะ ป้าโมนาก็เข้าไปเข้าไปเสร็จปั๊บป้าโมนาก็ขอบคุณเขานะที่เขาดูแลฟันเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกขอบคุณที่เธอแนะนำฉันให้มาทุกๆหกเดือนโมนาไปหาหมอที่นี่หมอฟันที่นี่ทุกๆหกเดือนนะคะหกเดือนตอนนี้นะไปหาที่นี่อ่าแล้วไปหาหมอทุกครั้งหรืออะไรทุกครั้งอ่ะ อ่าเพื่อนป้าโมนาก็จะชมว่าป้าโมนาฟันสวยแต่ไม่ไม่เกี่ยวกับหมอหรอกเพียงแต่ว่าเขาดูแลทำความสะอาดฟันให้เราแค่นั้นนะนะคะ พอหลังจากทำเสร็จ เขาก็ถามว่าเธอได้กินยามาไหมหรือว่าเธอมีอาการไข้หรืออะไรไหมหมอเขาจะสัมภาษณ์เราก่อนเลยนะคะว่าเรามีอาการอะไรแบบนั้นไหมป้าโมนาก็บอกว่าฉันไม่มีอาการอะไรแบบนั้นแล้วก็ฉันก็ไม่ได้กินยาอะไรมานะคะแล้วคราวนี้วันนี้เราจะอุดฟันเธอนะครั้งก่อนที่เราดูอ่ะสอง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 ซี่ สองซี่ที่มันเป็นรูอะไรเงี้ยหมอเขาบอกนะคะเพราะว่าเขาเอ็กซเรย์ครั้งก่อนที่ป้าโมนาบอกไปว่าครั้งก่อนขูดหินปูนแล้วก็เอ็กซเรย์นะคะสังเกตนะคะเวลาป้าโมนาพูดนี่ปากเบี้ยวนะคะริมฝีปากล่างนะคะเนาะมันยังตึงๆอยู่นะคะ ครั้งก่อนป้าโมนาไปขูดหินปูนแล้วก็เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์นะคะป้าโมนาจ่ายไป สี่พัน กว่าบาทนะคะ รอบนี้อ่ะหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าโอเคทั้งนั้นฉันเธอเวลาตอนที่เขาทำอ่ะเธอจะอ่าเธอ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอยากมีความรู้สึกหรือว่าไม่อยากมีความรู้สึกโมนาบอกว่าฉันไม่ฉันไม่ต้องการมีความรู้สึกอ่าให้เธอฉีดยาชาเลยอะไรเงี้ย เขาก็บอกโอเคทั้งนั้นหนึ่งเข็มอะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเคให้หนึ่งให้หนึ่งนะคะคราวนี้ป้าโมนาก็บอกโอเค ป้าโมนาน่ะตอนป้าโมนาก็บอกเขาว่าฉันมีความกลัวนะกลัวกลัวเข็มอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคผู้ช่วยหมอเขาก็จะมาจับจับมือเรานะคะเราก็บีบมือเขานะคะหลังจากนั้นจึ๊กเดียวอ่ะคือมันมีความรู้สึกหน่อยนึงแหละแต่มันมันไม่ได้มีความรู้สึกแรงแล้วก็เวลาเขาเร่งยาเลยไม่มีความรู้สึกเลยนะคะไม่มีความรู้สึกและหลังจากนั้นอีกไม่กี่นาทีป้าโมนาก็ชาแล้ว ไม่กี่วิแป๊บหนึ่งป้าโมนาก็เริ่ม ปากมุบมิบมิบมันมีความรู้สึกไงมันมีความรู้สึกนะคะทุกคนพอหลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาก็อยู่สักพักหนึ่งประมาณสักนาทีสองนาทีได้มั้งอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะแล้วเขาก็มาทำให้เรานะคะทำให้เราดูที่ว่าป้าโมนาอยากจะบอกว่าเขาจะทำอะไรทุกครั้งเขาจะบอกเราทุกครั้งเขาจะใส่นู่นใส่นี่ลงไปในปากเราอ่ะเขาจะบอกเราทุกครั้งนะคะป้าโมนามานอนป้าโมนาหลับตานะคะแล้วหมอเขาก็ทำเราก็อ้าปากให้เขาทำนะคะ ป้าโมนานึกถึงวันที่ลุงเจ็บ นะคะนึกถึงวันที่ลุงเจ็บลุงก็คงจะเหมือนเรานะอ้าปากแล้วปากแห้งทุกครั้งเวลาโมนาเข้าไปเยี่ยมลุงตอนที่ลุงอยู่ปีที่แล้วนะคะที่ประเทศไทย ที่รักฉันอยากกินน้ำที่รักฉันอยากกินน้ำแต่อันนี้เราไม่ถึงขนาดนั้นแต่เพียงเราเรามีความรู้สึกปิดตาแต่ปากตรงปากเนี่ยมันมีเสียงเครื่องนู่นนี่นั่นจื้อจื้อจื้อแต่เชื่อไหมรอบนี้โดนไปหนึ่งเข็มไม่มีความรู้สึกอะไรเลยทุกคนนะคะไม่มีความรู้สึกไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยดีกว่านะคะ ยอมรับดีมากๆนะคะรอบนี้ดีมากๆแล้วป้าโมนาก็จะไปแนะนำเพื่อนเพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนเขาบอกว่า ถ้าอย่างไงเธอมาแนะนำฉันหน่อยแต่โมนาบอกว่าเขาโอเคมากโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งแต่เราไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ตอนเจาะตอนอะไรก็แล้วแต่ไม่มีความรู้สึกพี่น้องไม่มีความรู้สึกโมนาเลยบอกว่าเขาทำให้แล้วเหรอเขาบอกขั้นตอนเราทุกอย่างนะ จะทำอย่างนี้จะทำอย่างนี้แล้วนะ ใส่แล้วนะอุดแล้วนะ จะเสร็จแล้วนะรอบนี้เอ็กซเรย์ไปอีกหนึ่งรอบนะคะเอ็กซเรย์เพื่อดูหลังจากที่การทำ ปากเบี้ยว หลังจากที่การทำนะคะว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าอาพอดูจากภาพ X ออกมาแล้วนะคะก็ถือว่าดีมาก ไม่ต้องอุดอีกซี่ก็คืออุดซี่เดียวมัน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 ใกล้กันนะคะมันก็เลยอุดไปอีกอันนึงเลยก็คือเวลาเขาเจออะไรนั่นแหละตามที่หมอบอกนะคะเราก็บอกว่าโอเค พอหลังจากเสร็จแล้วพี่น้องเราจะมามีความรู้สึกตอนที่เขาให้บ้วนปาก เราก็จะใส่วงใส่แว่นเราเรียบร้อยนะคะเนาะ ใส่ฟันปลอมเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะคะ พอหลังจากนั้นนะตอนที่เราจะบ้วนปากพี่น้องเราบังคับไม่ได้ปากเรามันเบี้ยวอยู่ท่านี้ใช่ไหมเนี่ยปากมันยังเบี้ยวอยู่นะคะทุกคน ปากมันยังเบี้ยวอยู่เวลาเราอมน้ำลงไปน้ำมันออกตรงนี้หมดเลยเออทางนี้เรายังบังคับมันไม่ได้ไง ปากเราริมเนี้ยเรายังบังคับมันไม่ได้มันก็ออกไปนะคะทุกคนทุก ผู้ช่วยพยาบาลเขาก็บอกว่าฉันเข้าใจเพราะเราโดนไปอย่างเงี้ย เราจะบังคับอะไรมันไม่ได้น้ำมันออกป้าโมนาก็ไปเช็ดเพราะว่าน้ำมันกระเด็นไปถูกฝาผนังเขาไงป้าโมนาก็เช็ดบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำเองอะไรเงี้ยผู้ช่วยเขาก็บอกอย่างนี้ฉันก็พอเสร็จงานปั๊บเขาบอกฉันโมนาก็เลยถามเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วทุกคนประมาณ ไม่น่าถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเพราะว่าป้าโมนาเข้าไปแปดโมง แปดโมงเจ็ดนาทีนะคะแล้วป้าโมนาเดินออกมาแล้วป้าโมนามายืนตรงเคาน์เตอร์ตอนแรกป้าโมนามาดูนาฬิกาป้าโมนามายืนตรงเคาน์เตอร์แล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในในการทำครั้งนี้แล้วก็จองวันก็คือหกเดือนหกเดือนข้างหน้าป้าโมนาจองวันอีกนะคะนั่นแหละ รอบนี้ป้าโมนาจ่ายไปพันเจ็ดพันเจ็ดกว่านะคะบิลเขาจะส่งมานะทางอีเมลนะคะป้าโมนาจ่ายไปพันเจ็ดพันหนึ่งก็ห้าพันอีกเจ็ดเจ็ดห้าสามสิบห้าแปดพันห้านะคะรอบนี้ป้าโมนาจ่ายค่า อุด ฟันหนึ่งซี่แล้วก็เอ็กซเรย์หนึ่งซี่มันจะมีค่าอุดฟันค่าเอ็กซเรย์แล้วก็ค่ายาชานะคะตามนั้นจ่ายไป แปดพัน กว่าบาทนะคะเนาะแต่มันคุ้มกับการที่ว่าเราไม่ต้องถ้าเราเป็นรูฟันเราเป็นรูเราไม่ต้องทนทนเจ็บไปจนถึงเมืองไทยนะคะป้าโมนาก็โอเคละตอนนี้ ให้เขาเต็มที่ หมอหาหมอที่นี่ก็เก่งป้าโมนาไปทุกที่ หมอหมู่บ้านก็ไปหมอโรงพยาบาลใหญ่ก็ไปตอนนี้หาหมอฟัน หาที่นี่ตลอดจ่ายที่นี่เพื่อ เราไม่ทนเจ็บไม่ทนปวดนะคะเพราะว่าไม่ต้องรอไปจนถึงเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยบางทีเดือนกรกฎาคมที่เรากลับเราเราก็ไม่อยากอีกอย่างหนึ่งที่โมนา ไม่เอ่อเราทำที่นี่เวลาเราเจ็บเวลาเราอะไรอะเราให้ที่นี่เขารักษาเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศสิบเอ็ดเดือนเราอยู่ที่เมืองไทยแค่เดือนเดียวบางทีการที่เราไปทำฟันที่เมืองไทยถ้าเกิดฟันมันโยกนู่นนี่นั่นถ้าเกิดมันต้องมีการแก้การปรับอะไรเงี้ย เราจะต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินสี่ห้าหมื่นเพื่อไปทำฟันที่เมืองไทยเหรอคะ ไม่ป้าโมนาก็เลยว่าตอนนี้ก็เริ่มแล้วคือเริ่มชินกับการที่หาหมอที่นี่นะคะไม่กลัวแล้วไปหาเองนะคะลุงอาจจะถ้าเป็นหมอโรงพยาบาลใหญ่ลุงอาจจะเป็นคนโทรนัดแต่ป้าโมนาเดินเข้าไปหาเองนะคะทำเอง ช่วยเหลือตัวเองอาจจะเข้าใจบ้างและไม่เข้าใจบ้างถ้าอะไรเป็นที่คำศัพท์ที่อะไรไม่เข้าใจป้าโมนาก็จะบอกให้หมอเขาว่าเขียนใน Overset นะคะใน Google Translate การแปลภาษานั่นแหละแล้วป้าโมนาก็จะเข้าใจในจุดนั้นโอเควันนี้ป้าโมนาก็มาแชร์ป้าโมนาปากเบี้ยวนะคะแล้วก็ป้าโมนามาแชร์เรื่องการหาหมอที่ต่างประเทศนะคะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะโอเคคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนาปากเบี้ยวนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเป็นลาภอันประเสริฐสวัสดีจ้า บ๊ายบาย